วันนี้เราจะมาปลูกกล้วยนะครับ ซึ่งกล้วยในวันนี้ก็คือกล้วยเล็บมือนางสำหรับกล้วยเล็บมือนางนี่ก็เป็นพันธุ์หนึ่งของกล้วยไข่นะครับ จากการสืบค้นประวัติดูก็ทราบมาว่ากล้วยเล็บมือนางเนี่ย มันเป็นกล้วยป่าที่กลายพันธุ์มา เนี่ยมาจากพันธุ์ของอยู่ในตระกูลเดียวกับกล้วยไข่นะครับกลายพันธุ์มาเป็น ผลมีผลขนาดเล็กนะครับทัดรัดเหมือนลักษณะคล้ายกับเล็บมือของผู้หญิง ก็เลยตั้งชื่อกันว่ากล้วยเล็บมือนางการปลูกกล้วยนี้ไม่ยากเลยครับกล้วยนี้จะชอบแดดจัดๆแต่ทีนี้ผมก็เตรียมหลุมไว้แล้วได้หน่อกล้วยมาไปซื้อหน่อกล้วยมานะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเข้าไป ปลูกหลายต้นไปแล้วในสวนนี้ก็จะมีกล้วยไข่นะครับ ที่ปลูกไปแล้วก็จะเป็นกล้วยไข่แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยน้ำว้า แต่คราวนี้ได้กล้วยเล็บมือนางมาสองต้น ก็เลยปลูกกล้วยไว้หลายๆอย่างเอาไว้กินโดยปกติก็จะชอบบริโภคกล้วยน้ำว้าไอ้กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยไข่นี่แหละแล้วก็กล้วยเล็บมือนางก็ชอบกินง่ายดีไม่ต้องเยอะส่วนกล้วยหอมนี่ลูกมันใหญ่ไป ดินตรงนี้ค่อนข้างจะเหนียวหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็สามารถที่จะเติมแล้วก็สามารถที่จะละลายดินเหนียวให้กลายเป็นดินร่วนได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มกลายแล้วเริ่มละลายแล้วดินพวกนี้นะครับโดยใช้วิธีเติมปุ๋ยคอกเข้าไป ครับไส้เดือนก็จะมาอยู่แล้วก็ จากนั้นดินก็จะร่วน ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับส่วนวิธีทำให้ดินเหนียวกลายเป็นดิน ที่ใช้งานได้กลายเป็นดินร่วนเนี่ยก็คือเมื่อเคาะดินเหนียวนะก็คือตากดินนำดินเหนียวขึ้นมาตาก ให้แห้งแล้วก็สับๆหลังจากนั้นก็เติมปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับ มันก็จะกลายสภาพมาเป็น ดินร่วนใช้งานได้ แต่ตอนนี้ก็จะไม่ต้องห่วงเติมดินไม่ลุ่มหลวมแค่นั้นนะครับเพราะดินตรงนี้เป็นดินเหนียวเดี๋ยวจะเติมวัชพืชเข้าไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไป มันก็เกิดไม่ยาก เอาละครับได้หนึ่งต้นแล้ว เดี๋ยวจะหา อินทรีย์วัตถุมาเติมเข้าไป พวก ใบไม้ก็ดีพวก ปุ๋ยคอกก็ดีนะครับ มาดูต้นที่สองถัดไปอันนี้ก็เตรียมหลุมไว้เรียบร้อยแล้ว หลุมก็ลึกพอประมาณ กล้วยนี้ก็นิยมปลูกนะโดยเฉพาะตอนนี้ใครที่มีที่ดินว่างเปล่าอยู่จะเห็นว่าโอ้โหปลูกกล้วยกันเป็นวักเป็นเวรเลยนะดินไม่น่าปลูกก็ยังเอากล้วยไปใส่ลงไปจนต้องออกกฎหมายมารองรับว่าให้ปลูกกล้วย กี่ต้น ถึงจะไม่เก็บภาษีถึงจะเลี่ยงภาษีได้นะครับต่อพื้นที่กี่ตารางวาต้องใช้กล้วยกี่ต้นอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่ามันเป็นพืชที่ปลูกง่ายนั่นเอง แล้วก็รากของมันก็ไม่รบกวนดินไม่รบกวนไม่มีรากแก้วเข้าไปทำให้ดินเสียเวลาเขาจะปลูกสร้างอะไรนะเพราะนั้นก็เป็นพืชท็อปฮิตตัวหนึ่งซึ่งคนนิยมนำมาปลูกเพื่อให้เก็บภาษีได้น้อยลง แต่อันนี้เราไม่ได้เลี่ยงภาษีนะเพราะว่าชอบรับประทานกล้วยแล้วก็ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว ปลูกวันละต้นวันละต้น บางวันก็ 3-4 ต้นแต่วันนี้ก็ปลูกน่าจะ 5-6 ต้นเข้าไปแล้วนะ เอาละครับเรียบร้อยครับ อันนี้ปลูกไว้กินนะครับไม่ได้เลี่ยงภาษี